ความทุกข์ยากลำบากของชาวบ้าน ก็คือความทุกข์ยากของผม ฉะนั้นผมมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข ถ้ามีโครงการดีๆก็สินำมาเสนอพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้คงบ่มีหยังหลาย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ให้รักษาสุขภาพกันให้ดีเด้อ
ไปไปไปพอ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 ไปพอไปพอไป เร็วเร็วเร็ว พอไหมพอไหมพอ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  ไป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  เอาไปพืชเร็วเร็วจะโดนหนังมามาเร็วโอ้ยอีกแล้วกู หามเลย
ออกพรรษาปีนี้ น่าจะมีงานเยอะนะพ่อ
ใช่สิ เสียชัยน่ะเขามาร่วมลงทุนวงดนตรีกับพ่อ หน้างานปีนี้น่ะเองเตรียมรับงานใหญ่ได้เลย
ดีแล้วแหละพ่อสมจิตเป็นการช่วยกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมบ้านเราเอาไว้
ขอบคุณคุณครูน้ำพึ่งมากๆเนอะทำไมใจดีเธอลาว
ไปนั่งพุ่นไปนั่งพุ่น
ฮะ
ไปนั่งพุ่น
มีข้าวพุ่นด้วยบ่
ทั้งตำบลเป็นหนี้เราเกือบทั้งหมดเลยครับเสีย
สบายกันทั้งตำบลเลยครับเสีย
เฮ้ยหยุด นี่คือการจับกุม
ใครฆ่าไอ้ลูกผู้ใหญ่บ้านได้กูให้สามล้าน
ไอ้ลูกผู้ใหญ่บ้านมันแส่ไม่เข้าเรื่อง
ฆ่ามัน
ยังต้องทำใจนะคะคนไข้อาจไม่รอดนะคะ
ขอ เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่หัวใจ
สัญญาเด้อ ว่าเราสิฮักกันตลอดไป
สัญญา ขอ ให้น้องได้หัวใจอายนี่นะ
โอ้ นี่ใช่ไหมครับ บ้านท่านปลัด สมัยเคยอยู่ตอนเด็ก
ใช่ครับ พี่ปื๊ด
เราเลิกกันนะ คุณแม่ทราบไหมคะ ว่าเด็กชายจักรพงษ์อ่ะ เกเรมาก พาเพื่อนหนีเรียนบ่อย
เอาอีกแล้วบักหมอนี่
มึงแค่ตัวจังซี่ละแต่ มึงก็เห็นแบบนี้ผู้บอกว่าแม่เสียใจซ้ำไหน
ไปเร็วไม่อยากดูหรอก
เฮ้ยแม่ก็ไปดีแล้ว
แม่ ผมขอโทษ
ผมสัญญาว่าผมสิกลับมา
พี่แต๊บ พี่แต๊บ
ถึงใครไม่รักพี่แต๊บอ่ะแต่กุกกิก็รักพี่แต๊บนะ โตขึ้นเราจะแต่งงานกัน
ตายายครับ มื้อนี้ผมกับบักแตบสิไปตกปลา ขอให้มันมานเด้อครับ เอา ว้าวแม่
ตายอ้ายครับ มื้อนี้ผม กับพี่ปื๊ด สิไปตกปลา ขอให้มามาเด้อ
หมาหมาจังได๋บักนี้
มันมานเด้อครับ
คันมึงหมากูก็หมาหมาทั้งสองคน กวนตีนเนาะมึงนี่เนาะ มันหมา เด้อครับ